กำลังเป็นไวรัลสนั่นโซเชียลอยู่ในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเพลงขยี้ทำไมของป้าง นครินทร์ตำนานนักร้องยุค 90 แต่ก็ดูเหมือนว่าเพลงนี้กำลังจะมีดราม่าเมื่อชาวเน็ตหลายคนพูดถึงเนื้อเพลงที่สื่อถึงสาวโสดที่มักจะเจอคำถามขยี้เสมอว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขาบ้างหรือเมื่อไหร่จะแต่งงานมีลูกมีครอบครัวสำหรับเพลงขยี้ทำไมที่ตอนนี้มียอดวิวเข้าชมกว่า 20 ล้านครั้งนะคะยิ่งทำให้เป็นไวรัลเมื่อหลายๆคนนำมาตัดต่อเป็นคลิปสั้นๆลงในแอป TikTok นะคะโดยมีซานิรัศมีแขปอมแปมเคยเที่ยวไทยมาร่วมเล่นมิวสิกวิดีโอให้โดยจะพูดถึงหญิงโสดที่ไปงานแต่งงานและมักจะเจอคำถามที่ว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานมีลูกและผู้หญิงก็ช้ำใจทุกครั้งเวลาเจอคำถามแบบนี้โดนกดดันจากแม่จากครอบครัวที่อยากจะอุ้มหลานนะคะงานนี้บอกเลยว่าโลกโซเชียลได้วิพากษ์วิจารณ์เอาไว้มากมายเลยนะคะสำหรับประเด็นของเพลงขยี้ทำไมนะคะ